ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ รวยเปี้ยงหลักล้าน3ราศี ถึงเวลาดวงขึ้นแล้ว ถูก3ตัวตรง อดทนหน่อย กลางเดือนนี้จะรวยหนัก อันดับหนึ่ง ชาวราศีธนู ราศีธนูท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคม ความรับผิดชอบจะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้น สิ่งไหนที่ไม่มั่นใจ อย่ารับมาดำเนินการ ยานพาหนะอาจจะมีปัญหา หาเวลาไปทำบุญ ไถ่ชีวิตสัตว์ ช่วยหนุนดวงให้สว่างราบรื่น ด้านการงาน บริวารสนับสนุนคุณได้ดี แต่เจ้านายยังมีความเห็นต่าง คุณจะต้องรอเวลาให้พวกเขาตกตะกอนจึงจะผลักดันงานต่อไปได้ ส่วนด้านการเงิน ช่วงนี้มีโอกาสรับทรัพย์หนัก หยิบจับค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีแววรุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะถูก3ตัวตรงๆ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญที่คุณได้ทำเอาไว้ด้วย ส่วนด้านความรัก ปฏิเสธใครต้องชัดเจน อย่าลังเล ทำให้เสียหายในทุกฝ่าย อันดับ2 ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ราศีสิงห์คุณกำลังจะมีโชคจากเรื่องที่เคยผิดหวังมาก่อน และหากคุณเป็นชายจริงหญิงแท้ คนเหล่านี้จะเป็นแรงสำคัญ เป็นผู้ช่วย เป็นนักแก้ปัญหาที่ดี คอยช่วยเหลือด้านต่างๆ งดไปงานสีดำ จะทำให้ดวงติดลบ ทำความสะอาดห้องน้ำวัดเมื่อมีโอกาสถึงจะมีโชคใหญ่เข้ามา ด้านการงานเน้นความสม่ำเสมอ ช่วงนี้คนเบื้องหลังจะได้แสดงความสามารถ แม้ว่าจะไม่มีใครเห็น แต่คุณอยู่แถวหน้าหากก้าวออกไปเป็นตัวแทนของหน่วยงาน จะมีโอกาสที่จะไปได้สุด ส่วนการเงิน รายจ่ายลดน้อยลง รายรับเพิ่มมากขึ้น การลงทุนหรือลงทุนในสิ่งต่างๆ อาจจะต้องระงับไปก่อน อาจจะหมุนเงินไม่ทัน นอกเหนือจากนี้ การค้าการขายจะมีลูกค้ามากหน้าหลากตา จะมีรายรับเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ดวงความรัก มีดวงจัดงานมงคลในครอบครัว ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่แล้ว ช่วงนี้จะมีข่าวดีของคนในบ้าน อันดับ 3 ชาวราศีกัน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ความมาตรฐานสูงอาจทำให้งานหรือการปรับตัวลำบาก อดทนสักนิด ทุกอย่างจะค่อยๆคล่องตัวและไหลรื่นมากยิ่งขึ้น อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ด้านการงาน เรียนรู้ให้มาก เข้าหางานที่อยู่นอกเหนือจากตำแหน่ง หมั่นพัฒนาศักยภาพตัวเอง แล้วงานจะรุ่งโรจน์ ส่วนการเงิน จับจ่ายใช้สอยคล่องมือ หยิบจับอะไรก็ดี แต่บางเรื่องต้องปฏิเสธ ไม่ใช่จะหยิบออกมาจ่าย ต้องใจร้ายกับคนรอบตัวบ้าง นอกเหนือจากนี้ก็มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ พอให้ได้ชื่นใจ มีโอกาสจะถูก2ตัวตรง ด้านความรักเป็นเวลาเหมาะสมที่จะขอความรัก ขอแต่งงาน หรือแจกการ์ด ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ